สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy กับสมาชิกในบ้านคือเก่าค่ะ ทั้งน้องลิลลี่ทั้งเบลล่าเนาะค่ะ เบลล่า นี่นี่ขวา จักพากันหาเอียง <laughs> ทั้งหมาทั้งแมวไปเบิ่งค่ะเจ้าสองคนนี่ก่อน นี่นะคะ Ammy กับสิมาเก็บผักเก็บหญ้าบรรยากาศรอบบ้านคือเก่า กับถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่จ้ะ เมื่อกี้นี้มีแดดค่ะ ตอนนี้ครึ้มแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็เลยพาน้องหมาน้องแมว ออกมาเลาะบ้านค่ะ หาอยู่หากินคือเก่า นี่นะคะ หลังจากหิมะผ่านพ้นไปแล้ว บรรยากาศก็กลับมาคือเก่าค่ะ แต่ว่าหญ้าก็เริ่มสีหกแล้วเด้อจ้ะเด้อ ยังผู้ใดบีบแก่บ่มีบ้านอื่น เนาะจ้ะ สองคนนี้ทำอะไรกันคะ น้องเปป้าบ่มาค่ะ เปป้ามักอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านเนาะตัวสีดำๆนั่น ลิลลี่ พูดล่ะ ขวดขี้ดิน เดี๋ยวแม่ย่ากับพาไปอาบน้ำก่อนเขานอนจ้ะ มีแต่หมดได้นั่น ขวดข้างหมดค่ะ ไปไหมมันสิกัดได้นั่น ไป อย่าไปไกลขุดเล่นแล้ว ขึ้นต้นต้นโอลิฟเอ๊ะ เบลล่า เบลล่าหรือลิงนี่ เป็นแมวหรือเป็นลิง นี่แหละค่ะ ลิลลี่ พาไปเก็บผักเก็บหญ้าพี่น้องจ้ะพามาเบิ่งแต่หมาแต่แมวสิเบื่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ ละค่ะ อากาศก็สดชื่นดีอยู่จ้ะ พอได้หายคิดฮอดคิดถึงบ้านออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเก็บผักครัชชาเล่เปรเนาะค่ะเนาะ ไป ลิลลี่อยู่ซื่อๆเด้อ นี่แหละค่ะคัชชาเล่เปรหรือว่า ผัก Ammy เอิญผักบุ้งฝรั่งเนาะนี่แหละค่ะ เอิญตามซื้อแล้วแต่คนสีเอิญเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ไปเบิ่งก็ไปหาเอาค่ะ นี่แหละมาช่องของ Ammy ก็มีแต่หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ นี่ แมนเบิดค่ะ แต่ว่ามีแต่ต้นงามๆ Ammy เห็นอยู่หม่องนึงนั่นเขาสิเกิดร่วมกันกับหญ้าน้ำมูนี่แหละค่ะหาเบิ่งเอาค่ะพี่น้องจ้ะพุ่น อีกตัวหนึ่งก็อยู่ทั้ง เบลล่า หาเฮ็ดอีหยังนั่นฮะอันต้นนี้มันมีห้างแตนด้วยค่ะ มันเป็นโพรงอยู่ข้างในพุ่น จะแตนสิตอดเอาได้นั่น นี่นะคะ คัชเล่เปรมันกำลังสิโป่งดอกค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งดอกเขาก็ได้ นี่ ดอกเขาเป็นสีเหลืองๆเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะ ต้นเขาเนาะ ลาดมือคือขี้หายคือเหี่ยวแต่อ้าวอย่าเบิ่งมือเบิ่งผักเอา <laughs> นี่แหละค่ะ ทางนี้ เพื่อนๆคนใดบ่ท่านใดหูจักก็หาเบิ่งเอาค่ะศึกษาไปซะก่อนเนาะคลายเครียดไปนำจ้ะ Ammy ก็อยู่หลายปีก็กินแล้วค่ะกินหลายเทื่อแล้วว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ท่านเคยกินก็หา เอามากินหน่อยๆลองซิมเบิ่งว่ามันถึกปากบ่คันถึกปากก็เก็บมากินค่ะคันกินแล้วบ่แซ่บก็หาอันแนวใหม่มาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปของ Ammy ก็สิมีผักบ่กี่โตค่ะมี สามสี่ ชนิดที่ Ammy กินอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะมามือใดก็พาแต่มาเก็บผักเก็บหญ้านี่แหละค่ะต้นงามๆเลยพี่น้อง มันอยู่ปนกันเนาะนี่ค่ะ เบิ่งค่ะ อวบๆจังสี่นี่แซ่บค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่เก็บไปลวกกินกับลาบกับป่น ดัดแปลงเอาค่ะ ทางผีเป็นป่าอยู่พี่น้องจ้ะ ปุ่นงามหลาย บ่อึดแต่แนวกินค่ะคันบ่อยากอ่าคันบ่ขี้คร้านเนาะ <laughs> คันผู้ใดบ่เบื่อวะบ่เบื่อผักไอ้เบื่อหญ้าธรรมชาติเนาะคันอยากเปลี่ยนแปลงก็ไปหากินที่ผักตลาดจ้ะ ตลาดก็หาซื้อได้หลายอย่างเนาะแต่ว่าผักธรรมชาติเฮาก็ มันก็มีความสุขเนาะค่ะได้เก็บแล้วก็ได้กิน ที่สำคัญประหยัดเงินในกระเป๋า <laughs> มันก็บ่ว่าดอกจ้ากะมันมีกะให้เก็บกินกะเก็บกินเนาะจ้ะเนาะอยู่ตลาดกะอันบ่รู้นะ Ammy บ่เคยเห็นค่ะผักจังซี่จักเขาเจ้ากินแต่ว่าพ่อปู่เพิ่นว่าเพิ่นกินอยู่จ้ะผักอันนี้เพิ่นก็จำชื่อบ่ได้เนาะ Ammy search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า cacio e pepe เนาะภาษาอิตาลีเด้อค่ะเด้อภาษาอิตาเลียน แต่ว่าภาษาอังกฤษ Ammy ก็บ่รู้เรื่องบ่แข็งแรงปานใดเนาะบ่ค่อยได้ไป search หา ผู้ใดอันนั้นก็เบิ่งเอาค่ะ search คำว่าอันผักป่า ต่างแดนเนาะก็หาเลื่อนเบิ่งภาพเอาจ้ะ นี่แหละค่ะ เบิ่งค่ะงามๆก็มีแต่อันนี้บังกล่องเนาะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะเด้อลักษณะเขานี่สีคล้ายตีนตุ๊กแก Ammy ว่ามันสิมีอัน เป็นปุ่มๆเป็นขนๆเนาะค่ะเนาะนี่ คันเฮาเก็บออกนี่มันก็สิเป็นจังซี่ค่ะ คันเฮาบ่ลูบออกมันก็สิเป็นจังซี่ ก็มีเป็นจุดเป็นจุดคือรูปตีนตุ๊กแก Ammy ว่าอ่ะอย่าเว้าหลาย Ammy เนาะ เบลล่า หุ่นยังจอบลอยอยู่ต้นไม้ยังเทิงอยู่ต้นเทิงต้นไม้เจ้า มิมี อ่ะ สองตัวนี้คู่ขากันค่ะ มาจ้ะมื้อนี้ก็เก็บได้หลายอย่างแล้วเนาะถอดถุงมือแล้วพี่น้องจ้ะมันเก็บบ่สะดวกเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะแม่นเบิดค่ะ อันนี้กำลังสิปงดอกเนาะค่ะปงดอก Ammy ก็สิจงไว้เนาะเพื่ออันเมล็ดเขาร่วงหล่นดินแล้วก็เขาก็สิได้เกิดอีกเนาะ กุละค่ะผักหญ้าก็เก็บจนเหี่ยวแล้วจ้ะ ทั้งเลนน้ำหมาเนี่ย ทั้งอ่าอีหยังเนี่ยอันนี้ผักไอ้กรูนีเนาะของแม่ยาพากินอันขมๆลิลลี่เฮาแม่ยา <laughs> ไปแล้วไปหาแม่ยาเนาะจ้ะเนาะเล่น <laughs> อ่ะมาเก็บผักกันเนาะ มันสิยาวเดี๋ยวสิบ่ได้เก็บผักโชว์อันนี้ Ammy สิเอาไปพัด พัดน้ำมันหอยเด้อค่ะเด้ออ่ะ เก็บน้ำกันพี่น้อง นี่แหละค่ะเก็บก็เก็บอันตัดต้นใต้ดินเด้อค่ะเด้อแล้วก็มาสมทำความสะอาดเขา เอาจานนี่ Ammy ก็มีความสุขไปวันๆกับการเก็บผักเก็บหญ้านี่แหละจ้ะกับเรียนหนังสือจ้ะช่วงนี้เรียนหนังสือโอ้ยเรียนก็คือว่านั่นแหละค่ะเครียดเนาะบ่แม่นภาษาเฮาสิให้เข้าใจไอ้หมดทุกอย่างมันก็บ่แม่นเนาะ ก็เฮ็ดข่าวเวลาไปค่ะ เฮ็ดข่าวเวลาไปมีหยังกะ เรียนเขาเขาเขาเอิ้นมีหยังเขาห้องเรียนเนาะจ้ะเนาะ เขาห้องเรียนน้ำข้าว ผลอันสอบออกมาสิเป็นจังใดก็จังว่ากันเนาะขอให้เฮ็ดให้มันผ่านพ้นไปแต่ละมือแต่ละเว้นก็พอ <laughs> เฮาก็เอาเต็มความสามารถอะล่ะจ้ะ Ammy ก็เรียนตั้งแต่อ่าวันจันทร์ฮอดวันศุกร์เด้อค่ะเด้อตั้งแต่บ่ายเท่าไหร่ล่ะ บ่ายสามโมงฮอดทุ่มหนึ่งเนาะของ ยุโรป นี่แหละค่ะก็เลยบ่ได้ไปหา หมู่บันไดเนาะ มื้อนี้ก็ แดดดีช่วงเช้าก็ได้ เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งแหน่เพราะว่าบ่ได้ออกไปไสเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวพี่น้องจ้ะพี่น้องก็คงสิอา ตัดเป็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะตัดทำความสะอาดนั่นแหละค่ะผู้ใดมักจังใดก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ Ammy ก็สิตัดกล่องร่วมกันเนาะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดมือเดียวเนาะตั้งนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสิอันเบื่อแล้ว ก็พอได้หาคลิปมาลงเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมีอีหยังคอนเทนต์ดีๆก็เฮ็ดไปจ้ะ Ammy ก็สิเฮ็ดตามภาษาของ Ammy ไปนี่ล่ะได้บ่ได้ก็จังว่ากันเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะ อ่ะพามาเก็บ งามๆเลย Ammy สิตัดใต้ดินเลยนะจ้ะเพราะว่าย่านเขาอัน แตกเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ อวบๆเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิอยู่จังสี่ละพี่น้องจ้ะเบิ่งค่ะนี่แหละค่ะเป็นกอเป็นกออยู่ นี่แหละค่ะทางนี้ก็งามพี่น้อง สิเก็บไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พัดใส่กุ้งใส่ปูใส่ปลาแล้วแต่เนาะจ้ะดัดแปลงเอาเนาะ ผักหญ้า บ้านเฮาเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะจ้ะเนาะอยู่ต่างแดนเพิ่นก็ อ่ามีแต่ลวกมีแต่ต้มกินเนาะจ้ะเนาะ อ่ะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะถืออันกล้องบ่ดีก็ไล่ตากันก็ฟังกันไปนี่ละค่ะเป็นหมู่เป็นพวกกันไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อใดว่างๆก็สิเดียวสิไปหาแวะเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจ Ammy เด้อจ้ะเด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิว่า มื้อใดก็พามาเบิงก็พามาเบิงคือเก่านั่นแหละจ้ะอ่ะขอลา อันไปกับน้องเบลล่าเจ้าเบลล่าเนาะจ้ะเนาะไปพอกันไว้คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า